สวัสดีครับทุกคนพบกันในช่อง JITTI อีกแล้วนะครับฮีโร่ที่ปอนจะมาเล่นในวันนี้นั้นก็เป็นในตัวของ Riktor นั่นเอง แต่นั้นไม่ใช่ Riktor ธรรมดา เพราะว่านี่คือ Riktor Ancient Susanoo นั่นเอง เป็น skin ระดับ Ultimate นะครับที่เพิ่งเปิดขายเมื่อกี้นี้เองนะครับปอนก็ได้มีโอกาสไปจัดแล้วก็ได้ไปลองเล่นมาแล้ว ก็รู้สึกว่า เป็น skin ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับสำหรับ
棺のせいのために人々が殺し合っている。
หกร้อยเก้าสิบเก้า คูปองถ้าคุณมีริกเตอร์อยู่แล้วเนาะ
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
แต่ถ้าคุณไม่มีนะครับคุณก็สามารถซื้อเป็นยกเซตก็ได้นะครับ หรือถ้าคุณเป็นพวกชอบสุ่มอะไรอย่างนี้ก็มีกล่องให้สุ่มนะครับ ทีละห้ากับยี่สิบห้าคูปองเนาะ ก็ถ้าใครชอบแบบไหนก็ไปเลือกซื้อกันได้นะครับ โอเคกลับมาที่เรื่องของเรากันดีกว่า โดยความเป็นมาของซูซานโอนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นตำนานนะครับ ตำนานที่ว่าเขาเป็นเทพแห่งท้องทะเลและพายุนะครับของศาสนาชินโตของญี่ปุ่นนะครับ
棺のせいは長寿とともに孤独をもたらす。
นั่นจึงทำให้เสียงพากย์ของริกเตอร์ใน skin นี้นั้นเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ
長きの間、
จริงๆประวัติของซูซานโอนะครับมันมีเรื่องที่เยอะกว่านี้
傍らにいてくれたのは神だ。
แต่ว่าปอน คิดว่าเออคลิปคลิปนี้คงจะอธิบายไม่พอเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้ปอนทำคลิปแยกเกี่ยวกับประวัติของ skin หรือที่มาของ skin ต่างๆเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกปอนไว้หน่อยนะครับ โอเค นอกเรื่องกันไปไกลแล้ว เรากลับไปที่เกมของเรากันดีกว่า ในเกมเกมนี้นะครับ จริงๆปอนรู้สึกงงๆนะครับ เพราะว่าทีมของปอนตอน draft ตัวละครเนี่ยเอา carry มาหมดเลยสี่ตัวเนาะ
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
ทำให้ปอนนั้นไม่มีทางเลือกนะครับ เลยต้องเอาริกเตอร์นั้นมา roam นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าริกเตอร์เอามา roam ได้ไหม ปอนบอกเลยนะครับว่าเอามา roam ได้ครับ มันจะเอาไปยืนเป็น เอ่อ เป็น offlane ก็ได้ จะเอามา roam ก็ได้ แต่ว่าไม่ควรเข้าป่านะ อันนี้ความคิดส่วนตัวปอน ซึ่งทำให้ปอนมองว่าริกเตอร์นั้นมันเป็นฮีโร่หนึ่งตัวที่ค่อนข้างสารพัดประโยชน์เลยก็ว่าได้นะครับ และด้วยของขวัญจาก จี เอ็ม นะครับ patch ล่าสุดที่ผ่านมาริกเตอร์ก็ได้ทำการ buff นะครับให้เรียกว่าอะไรอ่ะ
邪悪な心があると、棺のせいで体ごと持ってかれる
งัด skill หนึ่งเนี่ยค่อน แรงขึ้นนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่า main main ริกเตอร์เนี่ยคงจะถูกใจสิ่งนี้กันมากๆเลย สำหรับตัวริกเตอร์นะครับ ก็ skill ต่างๆของมันอะใน skin เนี่ยปอนก็มองว่าเออมันมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ เพราะว่า ถ้าริกเตอร์นั้นอยู่ในสถานที่ที่ต่างกันเช่นในน้ำนะครับ หรือว่าบนบกหรือว่าในพุ่มนะครับ ดาบของเขาจะเปลี่ยนสีนะครับ แล้วแต่ละทีนะครับที่มันเปลี่ยนสีนะมันก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์นิดๆหน่อยๆออกมานะครับ ซึ่งปอนมองว่าเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่เรียกได้ว่า
はもう水いる。
มีความน่าหลงใหลพอสมควรเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีท่าเอฟเฟกต์วาร์ปกลับบ้านนะครับ ซึ่งปอนมองว่าเออมีความ เอกลักษณ์ของมันเลยสวยเลย อันนี้ปอนเรียกว่าปอนชอบมากคุ้มแล้วล่ะที่ซื้อมาเนาะเพื่อเอาท่าวาร์ปกลับบ้านเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือ ulti ของมันนะครับ ulti ของมันเนี่ยก็จะทำการเอ่อชาร์จพลังนะครับ เพื่อสร้างความเสียหายวงกว้างนะครับ แต่ในระหว่างนั้นก็จะมีเหมือนอะไรอะ ซามูไรเนาะชุดเกราะซามูไรอยู่ข้างหลังเราสิงเราอะไรเงี้ยซึ่งปอนมองว่ามันเท่มากๆเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบความเป็นญี่ปุ่น ชอบความเป็นแบบ ซามูไรบวกกับจักรกลหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าใครเป็น main ริกเตอร์แล้วก็อยากได้ skin สวยๆสักอันหนึ่งเนี่ยปอนมองว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งอันที่ควรค่าแก่การเป็นเจ้าของนะครับ ปอนคงจะอธิบายพวกเอ่อ skin ต่างๆเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวปอนจะให้เพื่อนๆเข้าไปดูกันในเกมดีกว่าเนาะแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวปอนจะแนะนำ rune ไอเทมพลังแฝงที่ปอนใช้กับริกเตอร์ในเกมเกมนี้กันนะครับ โดยในเกมเกมนี้ปอนได้เล่นเป็นตำแหน่งของ roam นะครับซึ่งแน่นอนอยู่แล้วปอนต้องออกเป็นของ roam ชิ้นแรกเป็นหิน roam ชิ้นแรกเลยละกันเนาะแล้วเสร็จแล้วปอนจะออกไปเป็นรองเท้ากัน ซี ซี ต่อนะครับเพื่อที่ว่าเวลาริกเตอร์เข้าไปในวงไฟเนี่ยจะได้พอต้านสถานะศัตรูรวมถึงเอ่อการสถานะต่างๆได้นิดนึงเนาะ พอจากการออกรองเท้าเสร็จแล้วนะครับปอนจะกลับมาออกหิน roam ต่อให้เสร็จนะครับโดยหิน roam ที่ปอนจะออกนะครับก็จะเป็นหิน roam สีแดงนะครับจะเป็น Eradicate นะครับสำหรับต้องการเสริมพลังโจมตีแล้วก็บวกลด cooldown นิดหน่อยเนี่ยก็จะออกเป็นอันนี้กันนะครับ โอเคพอเราได้ของ roam เสร็จแล้วกับรองเท้าเสร็จแล้วนะครับชิ้นต่อไปนั้นปอนมองว่าเป็นอีกชิ้นที่สำคัญสำหรับริกเตอร์นะครับนั่นก็คือ Mantle of Ra นะครับหรือว่าเกราะไฟนั่นเองซึ่งเวลาเราออกอันนี้มาเนี่ยมันจะสามารถ combo กับ เอ่อ ulti ของเราได้นะครับปอนย้ำอีกทีนะครับว่าริกเตอร์ที่ปอนเล่นเกมเกมนี้จะเป็นริกเตอร์สายถึกนะครับคือจะเน้นไปที่พวกพลังป้องกันต่างๆนะครับจะไม่ได้เน้นที่ damage เนาะก็เลยจะออกเป็นพวกเกราะเยอะหน่อยโอเคนะครับในชิ้นต่อไปนั้นปอนก็จะออกเป็นทรอยนะครับเพื่อกันพวก mage ต่างๆเนาะเพราะมันจะได้แบบต้านทานเวทแล้วก็บวกพลังชีวิตให้กับริกเตอร์ด้วยเนาะโอเคในชิ้นต่อมานั้นปอนจะออกเป็นเอ่อไอเทมโจมตีละชิ้นหนึ่งจะออกมาเป็น Broken Spear เพื่อเพิ่มเจาะเกราะและพลังโจมตีนะครับให้มันแบบมี damage กรุบๆหน่อยเออเราจะได้แบบพอฆ่าใครเขาได้บ้างแล้วเนาะส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับปอนจะออกเป็นตายเกิดนะครับหรือว่าถ้าใครจะออกเป็นดาบแดงเพิ่มอีกหน่อยก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวปอนนั้นปอนเออเอาตายเกิดดีกว่าอุ่นใจดีมีแล้วอุ่นใจกว่าเนาะ ในส่วนของ rune ของริกเตอร์นะครับปอนจะ เน้นไปที่พวกพลังโจมตีนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเออตัวริกเตอร์นั้นปอนเล่นเป็นเออสายเกราะแล้วเนาะจะเล่นเป็นสายถึกอยู่แล้วก็เลยใช้ rune ที่บวกพลังโจมตีต่างๆด้วยมันจะได้มีความ balance กันในตัวของมันเนาะก็จะเป็น Onslaught สิบ เม็ด Spirit สิบ เม็ดและ Dragon Claw สิบ เม็ดนะครับ ในส่วนของพลังแฝงนะครับปอนจะเน้นไปที่พลังแฝงที่เป็นสายสีเขียวนะครับเพราะว่าปอนจะเน้นแบบเน้นซุ่มอยู่ในพุ่มเนาะก็จะจบไปที่ Forest Wanderer นะครับ แล้วก็เราจะเสริมด้วยสีฟ้าสองอันนะครับจะเป็น Recovery เพื่อเพิ่มเลือดแล้วก็อีกอันจะเป็น Gunslinger นะครับ ก็คงจะจบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำ rune ไอเทมพลังแฝงของ Riktor ที่ปอนเล่นในเกมเกมนี้นะครับ ปอนบอกอีกทีนะครับว่า Riktor นั้นเป็นตัวที่สามารถออกของได้เรียกได้ว่าหลายสายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสาย damage จ๋าเลย สายเกราะจ๋าเลย หรือว่าจะออกเป็นกึ่งก็ได้เช่นกันครับ มีความแรงในตัวของมันเนาะขึ้นอยู่กับว่าเออเกมเกมนั้นเราได้เอา Riktor ไปยืนในตำแหน่งอะไร ถ้าสมมติเราเอามายืนในตำแหน่งของ roam เราก็อาจจะเน้นไปที่เกราะเยอะหน่อย ถ้าเราเอาไปในส่วนของ offlane เราก็อาจจะเน้นไปที่ damage ที่ค่อนข้างมากหน่อย อย่างนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ อยู่ที่ว่าแล้วแต่เพื่อนๆชอบด้วยละกันนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวปอนจะให้เพื่อนๆเข้าไปดูการเล่น Riktor ของปอนในเกมเกมนี้กันนะครับว่าใน skin ของซูซาโนโอเนี่ยมันจะสวยงามแล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปไหมนะครับ ก็อย่าลืมดูกันให้จบคลิปกันด้วยนะครับ และสำหรับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามปอนก็อย่าลืมกดติดตามปอนให้เป็นกำลังใจให้ปอนหน่อยนะครับ ปอนจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปสนุกๆแบบนี้ให้เพื่อนๆดูกันอีกนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
何年もの間、傍らにいてくれたのは神。
You have defeated an enemy.
いざ、決闘の時。
Bloodbath.
カンホキのせいのために人々が講じ合っている。これが神の望んだ興行だとでも言うのか。神よ、力を。いざ、決闘の時。花はもう抜いている。
Ultimate. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
カンホキの力よ。
Retreat! An ally has been defeated.
花はもう抜いている。
An enemy has been defeated.
力を。
Onslaught.
雑念がお前をに。カンホキのせいは長寿とともに孤独をもたらした。何年もの間、傍らにいてくれたのは神。神よ、力を。
Ultimate. Shut down.
この補の力よ。
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเล่น
汚れた魂は、この我の
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเล่นลิกเตอร์ของปอนในเกมเกมนี้ ปอนบอกอีกทีนะครับว่าเออมันเป็นลิกเตอร์นั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะสามารถเอาไปยืนได้หลายตำแหน่งนะครับ แล้วก็มันก็โหดด้วยนะ ไม่ใช่ว่ายืนได้หลายตำแหน่งแล้วจะไม่โหดนะ
補の力よ。
ซึ่งปอนก็กำลังฝึกเล่นตัวนี้อยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ปอนรู้สึกว่าค่อนข้างเบ็ดเตล็ดพอสมควร หมายถึงอะไร หมายถึงการที่เราสามารถ เออ เอาไปยืนเลนนี้ก็ได้ เอาไปยืนเลนนั้นก็ได้ แล้วสามารถช่วยเพื่อนทำให้ทีมเราชนะ ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ และสำหรับการใช้สกินซูซานโอเข้าไปนั้นปอนรู้สึกว่าเออมันทำให้ลิกเตอร์นั้นดูมีสีสัน ดูมีความเป็น เออญี่ปุ่นบวกกับความไฮเทคมากขึ้นเนี่ยปอนรู้สึกว่าเออคุ้มค่านะครับสำหรับสกินนี้เนาะและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามปอนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามปอนหน่อยนะครับ ปอนจะได้มีกำลังใจทำคลิปสนุกๆแบบนี้เพื่อนๆดูกันอีกนะครับ เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ
邪悪なこと
สถานการณ์ข้างนอกนั้นไม่ค่อยดีนะครับ ในช่วงนี้ก็เพื่อนๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็คลิปในวันนี้ก็คงจะจบแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
邪悪を切り、心の安らぎを取り戻す。